สวัสดีครับ PP Auto Car นะครับ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศยามเย็นมาฝาก FC นะฮะ มีรถเข้ามาใหม่นะครับเผื่อ FC จะเตรียมตัวนะครับ หารถเพื่อจะไปเที่ยวปีใหม่กันนะครับ คันแรกครับเป็น Mitsu Triton นะครับ ปี สองพันแปด เกียร์ธรรมดาดีเซลนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นรถกระบะแต่งมานิดๆนะครับ ภายในสวยมาก เดี๋ยวเอาเท่าที่เราเห็นนะอ้าวล็อกประตูไปแล้วแต่ภายในเรียบร้อยอยู่นะครับ ภายในเรียบร้อยอยู่ นี่ครับ สวยอยู่นะครับไททันศูนย์แปดนี่ครับสามห่วงในตำนานของเราคันนี้ขับดีมากนะฮะพันหกออโต้ครับตัวท็อปสุดแล้วก็ยางใหม่ด้วยคุณลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับนะครับคันนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็มาขายเทิร์นเรายังไม่ได้ล้างเลยนะครับ แต่รถเดิมอย่างมากๆครับผม คันที่สามก็ Toyota Camry นี่ยังไม่ล้างเหมือนกัน เป็น สองจุดสี่ คิว ม่านไฟฟ้าด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับเนี่ยนะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะครับมาเก็บมาฝากก่อนวีโก้ด้วยนะครับ แล้วก็ D-Max ศูนย์สาม หัวเดียวปี สองพันสาม นะครับ เครื่องเล็กสองพันห้า สวยเลยนะครับ แล้วนี่ครับผมดาวเด่นอีกหนึ่งคันของเรา Toyota Wish นะครับผมแล้วก็เป็น Sunroof ด้วยนะจ๊ะ เป็นตัว Q Sunroof นะ นี่ฮะ สวยอยู่มาพร้อมล้อสิบแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้น่าเป็นเอ็นไกนะครับฉากนี้ก็สวยนะครับ ภายในก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กระบะนี่ครับ Ford Marathon ของเรานะครับ แคปตัวนี้หลักหมื่นเนี่ยฮะโอ้โหแผงประตูก็เรียบร้อยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ รถก็เรียบร้อยนะครับซันรูฟเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยแต่ละคันเป็นอย่างไรยังไงบ้างนะครับ นี่ครับผม Ford Marathon ก็สวยๆนะครับผมชวบแล้วก็นี่อีกหนึ่งคันดาวเด่นของเรามือเดียว ป้ายแดงอเมร่าปี สองพันสิบสาม นะจ๊ะ โอ้โห นี่ก็สวย รถเข้าใหม่ ทั้งหมด เจ็ด คันนะฮะ FC ที่กำลังหารถอยู่ก็ลองดูว่าคันไหนมันเกิดเข้าเข้าหูเข้าตาบ้างนะครับบนเต็นท์ก็มีหลายคันให้เลือกก็ติดตามกันในเพจร้านได้นะครับ แล้วก็ไอของลอยคันหนึ่งมือเดียวป้ายแดง สนใจติดต่อมาขอบคุณครับ